คนนี้เหรอคนมาเร็วล่าเนี่ยเอ้ยไม่ส้มหยานด้วยแล้วถามก่อนว่าเล่นตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรครับตัวอะไรเล่นตัวอะไร อืม ตัวอะไรตัวอะไร โอ้ยอย่าเลยเหรอโอเคจัดไปอย่าไม่ส้มนะโอ้แล้วกูรีบกดเกินเฮียมันคนนี้หยานไม่ส้มนะคนดู เออก็ก็ยงหยานก็เจอได้หมดนะครับเจอได้หมดเลยยงหยาน เออไม่ส้มไม่ส้มตัวอะไรเจอได้หมดเลยครับเดี๋ยวคนดูก็ ก็ดูอันนี้หยานไม่ส้มนะเดี๋ยวก็หาว่าใช่หยานไม่ส้มอีก อืม หยานไม่ส้มนะ ใครเล่นจองได้เลยนะครับเกมหน้าว่างนะครับอยากแบบให้คนจองต่อเนื่องว่ะ เอออยากให้คนจองแบบต่อเนื่องว่ะ อยากให้คนจองแบบต่อเนื่องว่ะ <coughs> ได้หมดนะครับยงหยานอะไรก็ได้หมดครับไม่ไม่มีจำกัดครับได้หมดทุกตัวครับ มาเถอะครับขอแค่จองครับ เกมหน้าว่างนะครับใครจองก็สามารถทัก TikTok หรือว่า add ไลน์ได้เลยนะครับ มาเลยจ้ะ มาเลยคิริโตะนี่เหรอ นี่เหรอคิริโตะ ฉันอยากเจอกับนายมานานแล้วคิริโตะ ฉันอยากเจอกับนายมานานแล้วคิริโตะนี่เหรอคิริโตะ ฉันอยากเจอกับนายมานานแล้ว แกเกิดแกเปิดร่างบังไคฉันหน่อยได้ปะคิริโตะ เปิดบังไคฉันหน่อยนะจ๊ะ เปิดบังไคสิ เปิดบังไคสิ เปิดบังไคสิเปิดบังไคสิอันนี้ไม่ส้มมะเนี่ยคนดูอืมไม่ส้มก็โดน ให้เปิดบังไคบอกให้เปิดบังไคฮ่าฮ่า คิริตงคิริโตะพี่ก็ เจอได้หมดนะครับ เจอพี่ก็เป็นคิริคอกอะครับง่ายๆเลยครับ ไหนเปิดบังไคใส่ฉันที คิริโตะ คอกจริงๆอะไรนะ เราสมัคร อืมเราสมัครไม่ครับไม่ได้สมัครอะไรเลยครับก็ถ้าใครอยากเล่นก็จองห้องอะไรนะโปรไฟล์ได้เลยครับ อยากจะมาพิสูจน์ฝีมือกับพี่เป็นว่าพี่เป็นระดับตึงจริงไหมก็จองมาได้ครับพิสูจน์กับเม็ดส้มนี่แหละครับ เออ ไม่ต้องพิสูจน์กับอะไรครับพิสูจน์กับพวกเม็ดส้มนี่แหละครับ ฝีมือเพราะนักเพราะนักแข่งพี่ชนะมาแล้วครับตั้งเหลือกับเม็ดส้มอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มาพิสูจน์เล่นโชว์กันดูหน่อยครับ อืม อะไรนะ ยอมครับไม่ไม่ราคาคุยขอบคุณครับ ไม่พี่ไม่อยากชนะเม็ดส้มโชว์อะไรก็อย่างนี้แหละ ไม่อยากชนะเม็ดส้มโชว์อะไรก็อย่างนี้แหละมันก็เดี๋ยวคนดูไม่กล้าจองเพราะว่าระดับพี่มันเป็นระดับ world class ไง เออระดับคลาสระดับสูงไง เออ กดเลนยับเลยว่ะคนดู เออกดเลนยับเลยว่ะ ทำไมกดเลนยับเลยวะ เออกดเลนยับเลยว่ะ เกมหน้าใครจองได้นะครับทัก TikTok หรือทักไลน์ได้เลยนะครับ เออจองช่องทางนะใช่ใครอยาก จองช่องทางไหนก็จองช่องทางนั้นได้นะครับ เฮ้ยนายออกมาทำยุทธหัตถีสิ อืมคิริโตะ ทำไมนายไม่ออกมาทำยุทธหัตถีล่ะ นายยืนในป้อมทำไมล่ะ นี่นายจะยืนช้าอยู่ใหญ่ ออกมาทำยุทธหัตถีกันสิ อืม ไม่ทำไมไม่ออกมาทำยุทธหัตถีกันล่ะคิริโตะ อืม นี่เราเลือดน้อยกว่าด้วยนะเรายังยืนกล้าบวกกันเรากันได้อ่ะ นายออกจะทำยุทธหัตถีสิคิริโตะ เกมหน้าจองได้เลยนะครับจองได้เลยนะครับ อืม ออกไปทำยุทธหัตถีสิ ออกไปทำยุทธหัตถีสิ อืม อันนี้ไม่ส้มนะคนดูไม่อันนี้ไม่ส้มนะคิริโตะเนี่ย ไม่อันนี้คือไม่ส้มนะคนดู อืม เอ้ยทำไมไม่ส้มยืนเนี่ยในป้อมเลยอ่ะ โอ้กูโดนแล้วมั้งช็อตเนี้ย ไม่เขายืนเนี่ยในป้อมเลยว่ะพี่บวกไม่ได้ว่ะเขายืนในป้อมอ่ะ ไม่พี่บวกไม่ได้ว่ะเขายืนเนี่ยในป้อมอ่ะ เออ ไม่แล้วพี่จะไปเก็บเขายังไงพี่เขายืนเนี่ยในป้อมอ่ะคนดู ไม่พี่ไอเอาตรงๆนะพี่คิวเขาไม่ได้นะ เอาพูดตรงนี้เลย เอาพูดตรงนี้เลยพี่คิวเขาไม่ได้นะ จากใจเลยเอากูคิวไม่ได้หรอกวะถ้าอย่างเงี้ยถ้าเล่นอย่างเงี้ย ไม่ถ้าเล่นไม่บวกไม่ถ้าเล่นหนีอย่างเงี้ยคิวไม่ได้หรอกครับคิวกันไม่ได้หรอกครับ ไม่พี่ยอมโดนคิวก็ได้นะเว้ยแต่ว่าต้องมาบวกกันอะ เนี่ยยอมก็ได้ยอมเสียเปรียบอะไรก็ได้เนี่ยเพื่อมาบวกกันอะยอมไม่พี่ยอมเสียเปรียบได้นะเว้ย ไม่ทำไมพี่ยอมเสียเปรียบได้นะเว้ยแต่เขาไม่กล้ามาบวกไม่กล้าเล่นอ่ะ เออเอาดิลำเลย ยอมเสียเปรียบเลยทุกอย่างแล้ว เอายอมเสียเปรียบให้ทุกอย่างแล้ว ไม่ยอมเสียเปรียบให้ทุกอย่างเลยเนี่ย เอาโดนคิวก็ได้ไม่เป็นไรแต่ยอมเสียเปรียบเว้ยไม่ใช่หนีโอ้โหเมส้ม มึงไหวไหมเนี่ย เออ ชื่อในเกม ไม่ไหวไหมเนี่ยเมส้ม เอ้ยไม่ค่อยอยากชนะเมส้มอะไรก็อย่างนี้แหละเนี่ย มันดูแบบว่ามัน มันคนละคนละคลาสอะครับคุณดู ไม่มันดูคนละคลาสกันเลยอะ พี่ไม่ค่อยอยากชนะไม่ส้มก็อย่างนี้แหละครับ มันคนละ world class กันเลยอะ ไอพี่ขอโทษด้วยนะพี่ทำให้เองแบบ เออเล่นไปไปแล้วมันดูเหมือนไม่เก่งอะพี่ขอโทษด้วยนะ พี่เล่นไปแล้วทำให้ดูเองดูแย่อะ เออมันคนละคลาสเลยอะคนละ world เลยอะ เอามาให้ให้พี่ให้ skill เลยเอาพี่ตีธรรมดาเนี่ยเอา เอา เอ้ยแม่ง ping ว่ะ มาดิ เอามาดิเอามาดิมาดิเอาเอาเอามัน late แล้วไงมัน late แล้วมันทำ act ไงไม่มัน late แล้วมันทำ act ไง มัน late แล้วมันทำ act ไงโอ้โห เฮีย late แล้วทำ act โอ้ไอ้เหี้ยเล่นรอเล่นรอแต่ยืนเนี่ยในป้อมจบไปเถอะงั้นอ่ะเล่นจบไปเลย ไม่มันมันยืนเนี่ยในป้อมเว้ยแล้วใครจะไปบวกมันได้อ่ะ เออจบไปเถอะจบไปขี้เกียจเล่นแล้ว แล้วยืนเนี่ยในป้อมอ่ะ เออจบไปเถอะคนดูเขาดูเขาดูอยู่ ไม่ก็ดูเขารู้เขาเห็นอยู่ เออ ไม่ยืนแต่ในป้อมอ่ะไม่ไม่ออกมาบวกสักทีอ่ะ ไม่กูออกไปบวกกูก็แพ้กูไม่เป็นไรเว้ยเนี่ยกูบวกเลยกูแพ้ก็แพ้ไม่เป็นไรเว้ยเนี่ยเข้าป้อมอีกแล้วเนี่ย ไม่ทำไมเขาเข้าป้อมรัวๆเลยอ่ะ ไม่เข้าป้อมอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยก็ดูทำไมเข้าป้อมอย่างนั้นอ่ะ เอา อืมเอา เข้าป้อมอีกแล้วเนี่ย เออ มันไม่สนุกหรอกครับก็ดูเล่นเข้าป้อมอย่างนั้นอ่ะ อืม มึงเข้าป้อมเหรอไอ้คอกเมส้มก็กากเหมือนเดิมเลยอะคอก แพ้ไป โอ้โหเสียเวลาจัดเลยกับเมส้มอ่ะ ไม่ก็เสียเวลาเว้ย โอ้ก็ดูครับอันนี้คือเมส้มนะครับคนดูอันนี้ไม่ได้โม้นะไอ้คือเมส้มไหม ไม่คือเมส้มนะเว้ย ไม่พี่เบื่อมันชอบเดินเข้าป้อม พี่เลยเดินเข้าป้อมไม่ให้มันตีป้อมเพื่อให้มันล่อมันออกมาโผล่กับพี่ไงไม่งั้นมันก็เข้าป้อมอยู่อย่างนั้นแหละ เออ เนี่ยมึงดูดิไม่ส้มมะเนี่ย ไม่ไม่ส้มมะเนี่ยคนดู โอ้โห กูไม่อยากบอกแล้วไม่ส้มกันเนี่ย โอ้ย ง่ายเว้ยมันง่ายสำหรับพี่อ่ะ กูอยากเจอพี่ส้มสักห้าสิบตัว จะได้เก่งๆได้เจอกัน สามศูนย์ศูนย์เก้าหก